เคล็ดลับเสริมดวงความรักมูให้ได้คู่ ความรักสำคัญกับทุกๆคน ทุกคนย่อมอยากมีความรักแล้วก็มีคู่ครองที่ดีที่อยู่แล้วสงบร่มเย็นและมีความสุข เราขอนำเสนอการมูให้ความรักปังค่ะ สิ่งที่เราทำเพื่อเสริมความรักเลยก็คือ 1. ไปไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมค่ะ การไหว้เจ้าแม่กวนอิมนั้นโดยทั่วไปเป็นที่ทราบกันว่าท่านเป็นที่เลื่องลือกล่าวขานในเรื่องของความมีเมตตาความรัก การให้อภัยและความกตัญญู คนให้ความศรัทธากันมาก เราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ศรัทธาองค์พระแม่กวนอิม เราจึงตั้งใจมาไหว้ขอพรท่านในเรื่องของความรัก ขอให้เราได้คู่บุญคู่บารมีที่พบเจอกันอยู่ด้วยกันแล้วมีสิ่งที่ดีงามปรากฏค่ะ ก็เราอาจจะเตรียมของไปไหว้หรือว่าบางทีเราไปที่วัดก็เขาก็มีบริการให้อยู่แล้วนะคะ เช่นธูปเทียนดอกไม้ค่ะ แล้วเราก็สวดตามป้ายได้เลย อย่างเราเนี่ยเคยละเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วเราก็ทานเฉพาะสัตว์น้ำ ละเว้นการทานสัตว์บก 9 เดือนค่ะ แล้วต่อด้วยการงดทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดเลย เป็นเวลา 1 ปี เรางดทานเนื้อวัวได้ประมาณ 5-6 ปีค่ะ เพื่อเป็นกุศล แล้วก็เป็นการลดการฆ่าสัตว์บนโลกด้วย เพื่อมาเป็นอาหารก็ถือเป็นการทำเพื่อบูชาองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ 2. ไถ่ชีวิตสัตว์ คือเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้เป็นเลขคู่ เราเลือกไถ่ชีวิตโคกระบือ ซึ่งทำเป็นประจำทุกเดือนค่ะ และทุกครั้งที่มีโอกาสจะทำอยู่เสมอเลย คือถ้าไปที่วัดที่มีหญ้าให้อาหารได้ แล้วก็จะซื้อให้อาหารเขาด้วยค่ะ และร่วมทำบุญเป็นเงินคือใส่เป็นเลขคู่ให้ถือเป็นเคล็ดนะคะ เช่น 10 บาท 20 บาท เป็นต้นค่ะ เราตั้งจิตอธิษฐานเพื่อสะเดาะเคราะห์ แล้วก็สวดคำแผ่เมตตาโดยอธิษฐานว่ามีความตั้งใจที่จะปลดปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นอิสระ และเพื่ออุทิศแก่เจ้ากรรมนายเวรของตนเอง และขอให้บุญกุศลส่งผลให้ชีวิตของเราเกิดแต่เรื่องที่ดีงามค่ะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรชาติปางก่อนให้อภัยเราและได้รับบุญที่เราทำ และขอให้ผลบุญที่ทำส่งผลให้มีชีวิตคู่ที่ดีแล้วมีความรักที่สดใสค่ะ 3 คือการเติมน้ำมันตะเกียง ทุกครั้งที่ไปวัดแล้วก็มีการให้ น้ำมันตะเกียง เราจะเติม ทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าเราชื่นชอบแล้วเนื่องจาก เราทราบอานิสงส์ของการเติมน้ำมันตะเกียงด้วยว่า เป็นการช่วยให้ชีวิตสว่างไสวไม่มืดมิดแล้วเป็นการต่อบุญให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในแง่ของความรักก็ช่วยเสริมเรื่องดวงค่ะ ให้มีสติรู้จักคิดพิจารณาในการเลือกคบคนและ ในการเลือกคู่ครองที่ดีค่ะ 4. ถวายของคู่ การถวายของด้วยจำนวนเลขคู่ ก็เป็นการเสริมดวงด้านความรักโดยตรงเลย เช่น ถวายหมอนคู่ ถวายเทียนคู่ ถวายธูปคู่เป็นต้นค่ะ เราถวายกระเบื้องมุงหลังคาวัด ซึ่งเป็นการเสริมดวงให้ชีวิตมีความสงบร่มเย็น แล้วก็ดั่งเช่นหลังคาที่คอยปกคลุมแดดคลุมฝนค่ะ 5. สวดมนต์นะคะ การสวดมนต์เป็นการเสริมดวงให้แก่ชีวิตและความรักเป็นวิธีที่ดีมากอีกวิธีหนึ่งค่ะ และเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานเลย สามารถทำได้ทุกๆที่ที่อยากทำเลยค่ะ เช่นสวดที่บ้านตอนตื่นเช้า หรือว่าสวดก่อนนอน หรือว่าเมื่อมีเวลาว่างสวดมนต์เสร็จแล้วก็ขอพร และอุทิศบุญแก่เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันชาติ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับบุญกุศลนี้ หากกรรมใดที่เคยทำไม่ดีต่อกันก็ขออโหสิกรรมต่อกันให้อภัยกันไม่ติดใจกันอีกต่อไปค่ะ ขอให้ คู่เวรคู่กรรมหากติดตามกันมาในชาตินี้ก็ขอให้ไม่ได้พบเจอกันและหายจากกันไปเอง ขอให้ได้พบเจอแต่คู่บุญคู่บารมีที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูต่อกัน การสวดของเราเราสวดทั้งเล่มเลยค่ะ หรือถ้ามีเวลาน้อยก็เลือกสวดเฉพาะบางบทได้ ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าต้องเป็นบทใด เพราะว่า ทุกบทล้วนมีพุทธคุณที่เป็นมงคลแก่ผู้สวดค่ะ 6 คือคิดดีพูดดีทำดี เมื่อปฏิบัติทางธรรมแล้ว เพื่อเสริมดวงความรักก็ต้องปฏิบัติทางโลกด้วย โดยการคิดดีพูดดีทำดี ตั้งอยู่ในศีลห้าให้ครบทุกข้อ เพื่อเป็นการประพฤติตนเป็นคนดีต่อตนเองและต่อสังคมค่ะ การคิดดี พูดดี ทำดีเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเอง และช่วยดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะตัวเรามีพลังงานที่ดีและปล่อยพลังงานที่ดีออกไป คนที่เหมือนกัน คนที่ดีก็ย่อมอยากจะเข้ามาหาและอยากทำความรู้จักเป็นมิตรกับเราค่ะ ทุกข้อที่กล่าวมาเป็นการเสริมดวงความรัก ก็คือทุกข้อดีกับชีวิตแน่นอนค่ะ หากทำครบทุกข้อแล้วขอให้ทุกคนเจอคนที่ถูกใจและมีความรักปังๆนะคะ ตัวเราเองก็ทำทุกข้อแล้วก็ดีกับชีวิตค่ะ เราจึงกล้าแนะนำแล้วก็บอกต่อกัน เราเองก็ พอมีคนเข้ามาบ้างค่ะ แต่ก็ยังไม่รีบเร่ง ค่อยๆดูกันไป ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สมหวังได้รักและก็ได้รับความรักที่ดีค่ะ